จริงผมไม่ใช่คนมีวินัยมากแต่ผมเป็นคนที่ชอบคิดตลอดแล้วผมไม่ได้แบบยึดติดว่าต้องทำประติมากรรมอย่างเดียวเรื่องการจัดการเวลาเนี่ย ที่บอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยผมพูดตรงๆนะครับไม่ใช่ข้ออ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบทำงานซะจนใช้ชีวิตไม่ปกติผมคิดว่าเป็นใช้ชีวิตให้ปกติแต่สำหรับผมเอาแนวคิดผมนะผมเป็นอาจารย์ด้วยเป็นครูด้วย ผมเชื่อว่าผมต้องทำงานถ้าผมไม่ทำงานเนี่ยผมคิดว่าลูกศิษย์มองขึ้นมาเขาก็ไม่เชื่อมั่นว่า ผมทำอะไรเพราะว่า ผมไปสอนเขาแต่ผมไม่ทำงานศิลปะเงี้ย ในมุมกลับกันคือผมคิดว่าเขาก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นผมแต่นั่นคือเหตุผลหนึ่งนะครับแต่ส่วนหนึ่งผม ก็ยังสนุกกับการทำงานศิลปะเราก็ทำไปตามกำลังแต่ว่า ก็ ไม่ควรจะหยุด ช่วง 3 ปีหลังเนี่ย ผมเริ่มวางแผนว่าจะแสดงเดี่ยว10 ปีติดกันผม คือเหลืออายุราชการ10 ปีตอนนี้ก็แสดงเดี่ยวไปแล้ว3 ครั้งนะครับ ก็เหลืออีก 6-7 ครั้งนะครับก็เพื่อจะพัฒนาตัวเองแหละแล้วก็อีกประเด็นคือตอนนี้เราก็พยายามจะตามกระแสของโลกศิลปะยุคใหม่แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าจริงๆเรา ก็คือมีทักษะแบบเดิมนะครับอย่างเช่นผมต้องยกตัวอย่างว่าอย่างงานชุดหลังๆของผม3 ปีหลังเนี่ยผมเริ่มใช้พวก found object หรือวัสดุเก็บตกหรือ ready made วัสดุ สำเร็จรูปเข้ามามีส่วนผสมในงานมากขึ้นหรือแทบจะเป็น 50% ของงาน เพื่อจะทดลองว่าเราสามารถที่จะ relate หรือสร้างจินตนาการใหม่ๆให้ กับงานของเรานะครับ ตัวเนื้อหาที่เป็นแรงบันดาลใจเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้วิธีเดิมคือตั้ง concept ไว้นะครับแล้วก็สร้างงานเพื่อตอบ concept กลายเป็นว่าเราก็ผจญภัยนะครับเหมือนกับว่าเราผจญภัยไปกับตัววัสดุใหม่ๆก็คือว่าถ้าเรามองว่าวัสดุเก็บตกเนี่ย เป็นประติมากรรมหรืองานศิลปะ ที่ศิลปินหรือนักศึกษาอย่างของผมเนี่ยผมเก็บงานนักศึกษาผมสอนแล้วเนี่ยทุกๆปีเขาทิ้งไว้ผมก็เริ่มเห็นว่าเอ๊ะจริงๆตัวงานนักศึกษาเนี่ยเขาก็มีแนวคิดของเขา ทีนี้ตัวไอ้สิ่งที่ผมใส่เข้าไปเช่นบันไดซึ่งเป็นตัววัสดุสำเร็จรูปเนี่ยผมก็มีมุมมองของผมอีกอันหนึ่งอย่างที่เห็นตัวงานว่ามันเสียบเข้าไปกลางตัว ของคนเลยเนี่ยผมก็มองถึงบันไดในความหมายของผมนะครับ ในความหมายของผมก่อนก็คือบันไดเนี่ย ถ้ามันขึ้นที่สูงเนี่ยส่วนใหญ่เรื่องของบันไดเราจะพูดถึงความสำเร็จหรือความก้าวหน้าของมนุษย์ความต้องการที่จะประสบความสำเร็จในขณะตัวคนเนี่ย นักศึกษาที่ชิ้นงานที่ผมเก็บมาที่ทิ้งไว้ผมก็ไม่รู้ความหมายหรอกแต่ว่าผมมองว่า บันไดตัวเนี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ผมสนใจเนี่ยถ้าเกิดมันเอาไปไว้ในตัวของ ตัว figure ตัวเนี้ยเหมือนเราติดกับดักการสอนความสำเร็จตั้งแต่เด็กจนโตว่าต้องมีพรสวรรค์อะไรสักอย่างต้องประสบความสำเร็จในชีวิตซึ่งมันจนถึงวันเนี้ย เราบันไดพวกนี้มันเหมือนมันฝังเข้าไปในตัวความสำเร็จพวกนี้จนเราลืมนึกว่าจริงๆแล้วไอ้ความสุขง่ายๆหรือว่าเราอาจจะทำอะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรก็ได้แต่เรามีความสุข ฉะนั้นงานชิ้นนี้ก็ผมก็ใส่ความคิดตรงนี้เข้าไปซึ่ง ประเด็นตรงนี้ผมยังเดินต่อว่าปีนี้ ผมก็ยังมองไปถึงวัสดุเก็บตกทั้งหลายแล้วก็เรื่องของ ตัววัสดุสำเร็จรูปที่ผม เอามาเพิ่มเข้าไปหรืออาจจะมีบางส่วนที่ผมปั้นขึ้นมาใหม่ซึ่งตอนนี้มันจะแตกต่างจากสมัยทำงานช่วงยุคเก่าของผมซึ่งเราจะคิดเป็น art form เนี่ยคือคิดสำเร็จรูปหมดไม่ว่าจะองค์ประกอบศิลป์ balance ซ้ายขวาซึ่งเป็น traditional ที่แบบเราเรียนมาที่ตั้งแต่เราเรียนมานะครับซึ่งตอนนี้ก็พยายามจะพัฒนาแล้วก็พยายามจะไม่มี concept ที่ตายตัวเพื่อจะปล่อยให้เราจินตนาการ ไปกับวัสดุ เก็บตกหรือตัววัสดุสำเร็จรูปที่เราไปเจอ ฉะนั้นมันก็จะไม่ใช่ซีรีส์ว่าซีรีส์นี้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนแต่ก่อนซึ่งแต่ก่อนผมจะทำแบบนั้นแต่ก่อนผมจะมีความคิดหลักอันหนึ่งแล้วก็ พยายามจะทำงานเป็นซีรีส์แล้วก็พัฒนางานแต่ว่าตอบความคิดเดียวเหมือนตอนเรียนศิลปนิพนธ์ แต่ยุคหลังๆผมมองว่าก็ไม่ได้ไปจำกัดตรงนั้นคิดว่า อยู่ที่ว่าเราเจออะไรแล้วเรา ถ้าเรารู้สึกเราก็เก็บแล้วก็มาทำวันนั้นอาจจะเก็บมาก่อนแต่ว่าอาจจะยังคิดไม่ออกแต่วันไหนที่ มันปิ๊งขึ้นมาเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมแนวคิดอะไรเข้าไปครับ ตอนเด็กๆเนี่ยโอเคเราอาจจะอยาก เราชอบใช่ไหมครับเราทำงานศิลปะแล้วมันชอบ มันบางทีก็ตามวัยเนาะเด็กๆก็อาจจะอยากมีชื่อเสียง มันก็มีแรงผลักอยากเรียนศิลปากรอยากอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงจุดหนึ่ง แน่นอน มันจะต้องถึงจุดที่ตั้งคำถามกับตัวเองผมคิดว่าทุกคนต้องตั้งคำถาม ผมตั้งคำถามเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ทำงานแบบชัดเจนขึ้นแต่ก่อนก็ทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ตอนนี้ผมชัดเจนขึ้น ผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ย มันงานผมแทบ ไม่เหมือนแต่ก่อนซึ่งแต่ก่อนทั้งได้รางวัลขายได้ตอนนี้มัน ไม่ได้รางวัลผมไม่ส่งแล้วก็ไม่ได้ขายได้แต่ที่ผมค้นพบคือค้นพบอยู่สองคำคุณค่ากับมูลค่า เท่าที่ผมเจอกับตัวเองตอนนี้ สมัยก่อนผมคิดว่า ผมสนใจคุณค่าน้อย บางทีถูกแรงผลักด้วยมูลค่าหรือความอยากดังอยากได้รางวัลอะไรเงี้ยผมก็ส่งขายงานได้แต่วันนี้มันกลับข้างผมสนใจเรื่องคุณค่ามากกว่า แล้วพอความเข้าใจเหมือนมีอายุเนาะพอความเข้าใจเรื่องคุณค่ามากขึ้น ผมก็เลยมาทบทวนว่าอ้าวถ้าเรามีคุณค่ามูลค่ามันก็ตามมาเอง ถ้าถามตอนนี้นะ